เจริญพรเด้อญาติโยมสู่คู่สู่คน ผู้ติดตาม รับเมืองนอกอิสราเอลอยู่ สองเที่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้ออิสราเอล บนขึ้นลางลางขึ้นลางขึ้นไปอยู่บน ตรงตรง ถือว่า แตกอยู่นะพี่น้องเนาะแต่แห่งแตก อยู่คนละทาง แตกแบบว่า จากล่างไปบนพี่น้อง แตกจากล่างไปบน คือ เจ็ดแปดละพี่น้อง อยู่ล่างเขาให้เด่นล่างขึ้นบนพี่น้อง มื้อนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใดกะ มีบนมีล่างคือเก่าละพี่น้อง จับบนจับล่างคือเก่าจับตาดีๆแล้วพี่น้องเด้อ อาจสิมีโชคได้ ถ้าย่ำ ถึกโชคถึกลาภถึกชะตาตัวใดก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อจัดให้หนัก เพราะว่าของหลานนี่ก็บ่ค่อยพลาด ก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งก่อนสิเบิ่งกะ มาเบิ่ง ของเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของเก่า ที่ผ่านมาวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกันยาก่อน เขาให้บน วิ่งลูดหนึ่งกับหกพี่น้อง จับคู่ก็มี หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง หกสาม ห้าหก หกแปดเขาสิให้มาหกคู่พี่น้อง สิให้มาหกคู่ แล้วก็ ให้มาหกคู่แล้วก็ สามตัวก็มี หนึ่งหกแปด แปดห้าหก หกสามแปด ห้าสามหนึ่ง ลดดอกพี่น้องทีมบน ให้กลมมาหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกสาม กุมบนหลุด กุมบนหลุด กุมบนหลุดพี่น้อง บัดนี้กะ กุมลางบัดนี้ กุมลางเขาก็ให้มาจัดมา วิ่งแปดตัวเดียวหลุดเลยพี่น้องลูลูลางหลุดอย่างเดียวแปด แต่ขึ้นบนซะเนาะ ก็ยังดีว่า ของเขา ขันจับลางกับธรรมดากับจับลางจับบนแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอน โค้งสุดท้าย เขาตัดว่าได้เขาไปเบิ้งเลยว่าให้นั่น ก็เห็นเขาตัด ชี้คู่แล้วก็ว่ามีเก็ด เก็ดแปดมีอยู่คือเก่าแล้วพี่น้องแต่ว่า เขาตัดชี้คู่ ก็จำบ่ได้ เลยบ่ได้เอามาให้พี่น้องลงโค้งสุดท้ายเนาะ ล่างก็วิ่งแปด ก็จับคู่แปดศูนย์เจ็ดแปด สามแปด ห้าแปดแปดแปดหนึ่งแปด ให้สองกลมคือห้าแปดกับหนึ่งแปดเนาะพี่น้องเนาะ กระลุด ล่างขึ้นบน วิ่ง คือว่าลุดล่างซื้อๆนี่พี่น้องขึ้นไปบนด้วยเจ็ดแปด คือตัวแตกเนาะพี่น้องเนาะถือว่า น่าจับตามองจับเบิ้งดีๆพิจารณาเบิ้ง พิจารณาเบิ้งว่า ตัวใด งามตัวใดมักเขากลมมาให้ พี่น้องก็เอาไปจัดเอาเด้อ มาแล้วกะ จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ไปหลายยายห้าง พี่น้องที่ทาเบิ้ง ก็มี สามคู่มานำแน่เนาะเขาก็มีกลมมีนั่นให้ยี่ดอก บนกับกลมมาให้ แต่ว่าก็งามของเขาอยู่ดีพี่น้องเที่ยวนี้ก็ได้ จับตาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาล รับเมืองนอก อิสราเอลพี่น้องวัน กุมบน วันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเขาวิ่ง วิ่งเขา แต่ว่าสังเกตเด้อพี่น้องเด้อมัน เลขเขาเที่ยวนี่กับเลข ของปูเขากันเลยถือกันเลยของปูปล่อยไปแล้วเขาหัวตามา มาตัวเดียวกันปั๊บเลย เลขตัวเก่งพร้อม วิ่ง ห้ากับสอง ลูด ลูดห้าสอง ลูดห้าลูดสองวิ่งลูดห้าลูดสอง กุมบน บ่มีตัวกลมดอกพี่น้องกลมตั้งแต่ เลขจับคู่นั่นละ ตัวนี้บ่มีกลม จับคู่มา หกหางพี่น้อง จับคู่ สามห้า ใกล้เคียงกันกับเลขปูด้วยพี่น้องเด้อ อย่าเป็นตัวเดียวกันผลละพี่น้อง สามห้า สามห้า ห้าสอง ห้าสอง เจ็ดห้า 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 เก้าห้า เก้าห้า เก้าห้าแล้วก็ หนึ่งห้า หนึ่งห้า ห้าห้า มีเด็กเบิ้ลมานำพี่น้องเอ้ย ห้าห้า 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 สามตัว สามตัวมาที่นี่ จังเบิ้งตัวกลมตัวเด่นแล้วเบิ้งหมดสวนก็เนาะพี่น้องเนาะ สามตัว สอง เจ็ดห้า สองเจ็ดห้า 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 แปดสองห้า แปด สองห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า สามตัวพี่น้องสุดสามตัว งามงามเนาะพี่น้องเนาะสุดสามตัวเก่งเก่งงามงาม เดี๋ยวค่อยเบิ้งตัวได้ เด่นตัวได้ดัง เบิ้งไปเรื่อยๆใจเย็นๆได้พี่น้องเด้อ อย่าหลุดผ่านได้พี่น้องเด้อสิบ่เข้าใจ ของเขามาดีอยู่เด้อ ของร้านซ้าย ผิดถ้าเขาให้ลางเป็นบนท่านี้ก็เขาให้บนโยบนนี่ว่าย ด้วยกันละพี่น้อง เขาสลับบนสลับลางว่าท่านถืออยู่เลยนี่ สลับบนสลับลางว่าท่านถืออยู่อ้าว วันนี้ก็ ลางพี่น้องลางกุมลางเด้อบัดนี้เด้อ กุมลางมาแล้วลางลาง เขียนไว้นี่ก็ได้ดอกลาง วิ่งยังไปเขียนไว้ฟังคุณ ลาง ลาง วิ่ง ลางเขาวิ่งวิ่งไว้เอาไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งลาง ไปทางนี้ก็ได้ดอก วิ่ง วิ่งลาง เก็ตตัวเดียวโดดๆได้เลยพี่น้องเด้อ เก็ตตัวเดียวหลุดโดดๆเลยพี่น้องเลยจัดให้นักเลยเด้อ มาตัวเดียวคือเก่าคือเตียวก้อนแปดตัวเดียว สำคัญแต่ว่ายันตะขึ้นเทิงคือเก่านั่นละเบิ้งดีๆจับตาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ จับตาให้ดีๆ ยันตะขึ้นบนคือเก่า ขึ้นบนขึ้นล่างกับพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่ดุลพินิจเจ้าของเอา ผู้คนกติตามมาให้ พี่น้องได้เห็น ได้เบิ่งกันสุขูสุคน ของเขาแม่น แต่แห่งพิจว่า สลับตัวว่าถึกสลับล่างสลับบนว่าถึกเนาะพี่น้องเนาะ แม่นแม่นของเขาของหลานชาย จับคู่บ้านนี่จับคู่ละเด้อ จับคู่ล่าง เจ็ดศูนย์ นี่จับคู่หนึ่งสองสาม มีหกคู่คือเก่าละพี่น้อง เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้าเอาไปติดกับวิ่งเดี๋ยวบ่เป็นหยังหรอกเนาะ ติดเก่าไว้ได้คือเก่านั่นล่ะ แปดเจ็ด ยังไม่จักหน่อย แปดเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด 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 แล้วก็ มีเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมีแต่สิ หาตัวเก่งมาให้ทละบัดนี่สิหาตัวกลมมาให้ อาเจีย บัดฟันโค้งสุดท้ายขันเห็นก็สิเอามาลงให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เขาก็อยู่ในนี่ละแต่ว่าเขาสิตัดตัวใดออกเท่านั้น บางเที่ยวเขาก็ตัดผิดอยู่ สู่เบิ่งเต็มๆบ่ได้ เขาบอกตัวใหม่เขามาดิลูกหลาน คันว่าอยู่นี่ก็คืออยู่กลุ่มนี้เลยมีเตาออก เอาเบอร์โทรลง ศูนย์ เก้าสามนี่เบอร์โทรปูอีกเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเคยเห็นผ่านสายตามาเรียอยู่ดอก ไปอยากโทรมาบอกเลขบอกเบอร์ก็โทรมา สิเอาออกอากาศให้ผู้ใดได้เลขดีเลขเด่นก็ได้ศูนย์เก้าสาม สี่ หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ดห้าถ้าผู้ใดมี ตัวดีก็ส่งมาตัวดีๆเด่นๆส่งมา ผู้ขุน ผู้ขุน เลข มาติดตามพี่น้องของหลานชายก็ได้ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ แคปหน้าจอแล้วปูสิเริ่มกลมแล้วกลมให้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ เลขอิสราเอลเลขลับเมืองนอกพี่น้อง บน จับคู่มาแล้ว สามห้า จับคู่สามห้า ไว้พุ่นแล้วนะขีดเอาเอาไปออกไปขีดเอา สามห้าห้าสองห้าสองกลม หาสองกลมกันตัวนี้ก็เป็นตัวกันแหละเป็นตัวร่องแหละพี่น้อง สามหาเป็นตัวร่อง หาสองกลม เจ็ดหากลม เจ็ดหากลม เจ็ดหากลมเก้าหาล่อง หนึ่งหากะล่อง หาหากลม เขาเล็กเบิ้ลนี่พี่น้องเขาเบิ้ลหา เขากลมที่ว่าเก่งหาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งเอา เลขสามตัว ตัวเด่นเขาจะขีดใต้มั่งเสียละขีดมานี่ เด่น เด่น แปดสองหากระเด่น อันตัวเดียวนี่ เก้าหนึ่งหานี่ล่องพี่น้อง วันนี้ก็ ลาง วิ่งเก็ตตัวเดียวหลุดพี่น้อง จับคู่ เก็ตศูนย์กลม กลมเก็ตศูนย์ เก็ตศูนย์กลม หกเก็ตล่อง เก็ตห้ากลม เก็ตหาไปว่าตัวนี้สำคัญเลยพี่น้องเด้ออยู่ทั้งบนทั้งล่างเขา เขาจัดไว้ทั้งบนทั้งล่างเป็นตัวเก่งสำเร็จนี่เลยพี่น้องเบิ้งดีๆเด้อจับตาดีๆ แปดเจ็ดล่อง สองเจ็ดล่อง หนึ่งเจ็ดกลม เจ็ดหาเนี่ยถือว่าเขาขามไปทั้งบนทั้งล่างได้เลยพี่น้องเด้อเบิ้งจับตาดีๆอาจจะเป็น เจ็ดหากะว่าว่าได้เนาะทั้งบนทั้งล่างเลยตัวเก่งของเขาล่ะนี่เขา อยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะพี่น้องมานี่ทบทวนอีกเทีนึง แคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อทบทวนแล้วเด้อทบทวนแล้วก็ว่างแล้วเด้อ เลขลับเมืองนอกอิสราเอลมาแล้ววันที่สิบหกกันยายน เลขวิ่ง หากับสองหลุดพี่น้อง จับคู่สามหา หาสองกลม เจ็ดหากลมเก้าหากะเป็นตัวล่อง หนึ่งหากะล่อง ห้าหากะกลม สามตัวกะสองเจ็ดห้า แปดสองห้า เก้าหนึ่งห้าตามขีดแล้วพี่น้องสองขีดก็เป็นตัวเด่นเนาะ ขีดเดียวก็เป็นตัวกันตัวร่อง ล่างจับคู่วิ่งวิ่งก่อนพี่น้องวิ่งเจ็ดหลุดตัวเดียวมาตัวเดียวเจ็ด จับคู่กับเจ็ดศูนย์กลม หกเจ็ดกระล่อง เจ็ดห้ากระกลม แปดเจ็ดกระล่องสองเจ็ดกระล่องหนึ่งเจ็ดกระกลม เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ หาเทียมีโศกมีลาภเนาะหาเทียมี ตัวใด คิดว่าตัวใดมันงามมันเด่น คือปูสี่ทางให้นั่นล่ะเจ็ดหานั่นเขาไว้ทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องเด้อ ก็มักไผบางวันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่สิจิตใจสิมักแบบใดมักตัวใดก็คัด มักตัวใดก็จัดคัดตัวใดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ปูก็เป็นสะพานบุญให้เป็นแนวทางให้ติดตามมาให้ ของเขาก็มาดีตลอดอยู่แต่ว่าหังผิดแต่ว่าบน ล่างขึ้นบนบน ล่างขึ้นไปอยู่บนเท่านั้นสองรอบเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเขามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ของหลานชายมาตลอดละพี่น้องเขาตลอด แต่ว่าปูลังเทีย ส่วนมากขันมือฮอดมือสรุปมือตัดโค้งแล้วปูก็บ่ได้ติดตามนะปูติดตามตั้งหัวปีตายตายมาปูก็ จักมันยังถึงของเจ้าของก็มีของ ทางอื่นก็มีมามันเป็นบุญไหวก็เลยบ่ได้ติดตามนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนโชคโชคมันมันเด้อวันที่สิบหก ที่สิฮอดนี่ให้เฮงๆปังๆกันสุขุสุขคน ลำลำรวยๆมันเงินมันทองกันสุขุทุกคนเด้อมันหวยรวยเบอร์ถึกแล้ววันที่หนึ่งกันสุขุทุกคนวันที่สิบหกที่สิฮอดนี่ คุณพระรักษาคุณพระคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข เจริญพร